มึงมึงกูจะลองแล้วอ่ะ
ยายเป็นไงเนี่ย แหกโค้งอ่ะ
เฮ้ย ว้ายมันกัด
อย่ากระชากขาหนีนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ห้ามกระชากขาหนี
เจ็บไปเจ็บมาทุกวัน ก็เลยหมด
ดูฝั่งนชาตินะคะ
โอ๊ยแม่ ยาย โดนเหรอโดนไหนอะ โอ๊ยไหวแล้วไหวไหว เออแป๊บเดียว
ให้พาขึ้นเรือก่อนพาขึ้นเรือก่อนครับขึ้นเรือก่อน
โอ๊ยตะคริวแดก
แม่นแม่นแม่น
กูอยากตายมารู้แล้วรู้แล้ว